สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูน้อยหน่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้า 46 นะคะ ถ้าเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการประสมคำอยู่นะคะ วันนี้เราจะผสมคำกับสระไอไม้ม้วนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ การสะกดคำนะคะ เราจะสะกดพยัญชนะก่อน แล้วก็ตามด้วยสระนะคะ แต่เวลาเขียนเราจะเอาสระมาไว้ข้างหน้านะคะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ จอ ไอ ใจ บอ ไอ ใบ ดอ ไอ ได นอ ไอ ใน ยอ ไอ ใย สอ ไอ ใส เด็กๆ คะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ ก็ระบายสีให้สวยๆ นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านคำด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ